จังหวัดสิงห์บุรี ตั้งอยู่บนลุ่มแม่น้ำภาคกลาง เป็นจังหวัดเล็กๆ ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างช้านาน เป็นถิ่นวีรชนคนกล้า กับเรื่องราวการรบของชาวบ้านบางระจัน นอกจากนี้จังหวัดสิงห์บุรียังมีลำน้ำใหญ่อนุดมสมบูรณ์ และมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาอย่างยาวนาน อย่างลำน้ำแม่ลา แม้กระทั่งคำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรี ก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับลำน้ำแม่ลา และปลาแม่ลา โดยเฉพาะปลาช่อน สังเกตได้จากคำขวัญที่ว่า ถิ่นวีรชนคนกล้า ผู้ล่าพระนอน น้ำกระชอนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี ลำน้ำแม่ลา มีความยาวประมาณ 18 กิโลเมตร มีความกว้าง 40 ถึง 80 เมตร ไหลผ่าน 3 อำเภอ คือ อำเภออินบุรี อำเภอบางระจัน และอำเภอเมืองสิงห์บุรี มีลำน้ำสองตอนเชื่อมต่อกัน คือ ลำน้ำแม่ลาและลำการร้อง บางครั้งจึงเรียกรวมกันว่า ลำน้ำแม่ลาการร้อง
ครับผมโกศลขันธิธานนะครับเป็นปราชญ์ชุมชนนะครับหรือเป็นนักวิชาการอิสระ ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สำหรับลำแม่ลานะครับถือว่าเป็นลำน้ำโบราณสายหนึ่งของประเทศไทยนะครับเป็นหากย้อนกลับไป 4,000 ปีก่อนนะครับที่มีการกล่าวถึงและมีนักวิชาการได้มีการพูดถึง เมืองน้ำนะครับเมืองน้ำแห่งนี้เป็นเมืองที่ อาศัยลำน้ำสายหนึ่งก็คือลำน้ำแม่ลา นะครับซึ่งเป็นลำน้ำที่อยู่ปลายทางที่ก่อนที่ลำน้ำสายนี้จะไหลลงสู่ทะเลนะครับถือว่าเป็นลำน้ำสำคัญสายหนึ่งเมื่อ 3-4 พันปีก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยน้ำทะเลได้ไหลถอยล่นลงไปเรื่อยๆนะครับการเกิดชุมชนต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายประกอบกับลำน้ำเองเนี่ยมี ลักษณะของตะกอนดินนะครับเข้ามาทับถมมาก แล้วก็ปริมาณน้ำที่ไหลบ่าลงมาแต่ละปีไม่เท่ากันจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนทางน้ำต่อมานะครับจึงเกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยแล้วก็อีกหลายๆสายที่อยู่ทางต้นน้ำของเจ้าพระยาก็เกิดเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมด แต่สำหรับลำแม่ลาเองเนี่ยก็ยังคงเป็นลำน้ำสายหนึ่งเนื่องจากว่ายังมีคูคลองหรือเราเรียกว่าเครือข่ายลำน้ำเนี่ยเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมต่อกับแม่น้ำน้อยอยู่ทำให้แม่น้ำสายนี้ก็ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่แต่ไม่ได้จัดให้เป็นแม่น้ำสายหลักปัจจุบันก็ถือเป็นเขาเรียกว่าแม่น้ำทิ้งหรือแม่น้ำที่สำหรับ เกษตรกรทิ้งน้ำลงมานะครับ สำหรับลำน้ำแม่ลาเองเนี่ย ประชาชนทั่วไปนะครับให้ความสนใจเนื่องจากว่าเป็นลักษณะพิเศษ แล้วรู้จักเรื่องของการบริโภคปลาช่อนก็คือเป็นปลาช่อนเผาซึ่งการ เรียกปลาช่อนเผาเป็นปลาช่อนแม่ลาเนี่ยรวมถึงการทำปลาเด็ดเดียวนะครับ ก็กลายเป็นปลาช่อนแม่ลา อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนทั่วไปจะรู้จักสิงห์บุรีว่าอ้าวปลาสิงห์บุรีก็รู้จักปลาช่อนแม่ลาแต่ในทางที่จริงแล้วเนี่ย ปลาช่อนแม่ลาเป็นลักษณะสายพันธุ์พิเศษเฉพาะถิ่น ไม่สามารถพบหรือเลี้ยงได้ที่ใด นะครับแล้วสายพันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์ที่ทำให้ ผู้บริโภคในอดีต จดจำรสชาติความอร่อยของเขา และพูดกล่าวขานถึงปากต่อปากจนกลายเป็นตำนานแต่เมื่อกลับมาถึงปัจจุบันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาไม่ทราบหรอกว่าสิ่งที่เขากินอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ปลาช่อนแม่ลาเป็นปลาช่อนจากถิ่นอื่นที่เอามาแปรรูปแล้วนะครับ ปลาช่อนแม่ลามีลักษณะโครงสร้างทางกายภาพเนี่ยแตกต่างจากปลาช่อนแม่ลาปลาช่อนทั่วไปนะครับเห็นได้ชัดๆเลยก็คือ1ลักษณะตัวจะสั้นกว่าไม่โตเลี้ยงเต็มที่ยังไงก็ไม่โต นะครับแล้วก็หัวหลิมหัวจะเรียวเล็ก นะครับถ้าเป็นปลาช่อน ทั่วไปหัวจะโต จะเป็นทู่ๆจะโตหน่อยนะครับแล้วก็ ลำตัวจะออกสีเทา ถ้าเป็นปลาช่อนทั่วไปก็จะเข้มหรือบางทีก็จะมีริ้ว ข้างลำตัวนะครับ แล้วก็เมื่อหงายท้องขึ้นมาหงายจับปลาหงายท้องเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนเลยก็คือว่าปลาช่อนแม่ลาเนี่ยท้องเขาจะขาว แล้วก็จะตรงบริเวณครีบข้างล่างเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูบริเวณรอยต่อครีบเนี่ยจะเป็นสีชมพูออกแดงๆซะด้วยซ้ำแต่ถ้าปลาช่อนทั่วไปเนี่ยก็เป็นท้องขาวขาวธรรมดาจะไม่เห็นว่ามันมีครีบสีชมพูนะครับแล้วก็หางปลาช่อนเนี่ยแม่ลาเองจะเป็นแบบพัด แต่ถ้าปลาช่อนทั่วไป จะออกมาเป็นลักษณะแบบใบโพคือจะมีปลายแหลมนิดนึงนะครับ ความโดดเด่นของปลาช่อนแม่ลาที่ทุกคนรู้จักกันคือรสชาติ ปลาช่อนแม่ลาเนี่ยเป็นปลาที่อาศัยแล้วก็เติบโตอยู่ในลุ่มน้ำที่มี วัตถุธาตุ อาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์เฉพาะถิ่น เนื่องจากว่าบริเวณที่ดังกล่าวเนี่ยเคยเป็นทะเลมาก่อน ฉะนั้น การคายความเค็มของผืนดินในช่วงฤดูน้ำหลาก จะเกิดเป็นแพลงก์ตอนสลายชนิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งแพลงก์ตอนชนิดนี้จะเป็นอาหารสำคัญสำหรับลูกปลาตอนเล็กๆไม่ใช่เฉพาะปลาช่อนจะเป็นปลาทุกชนิดก็จะกินสาหร่ายตัวนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของตัวเองเมื่อกิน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 ไป เมื่อเติบใหญ่ขึ้นปลาช่อนก็เป็นปลาล่าเหยื่อเขาก็จะไม่กินสาหร่ายแต่ในกรณีเดียวกันลูกปลาชนิดอื่นก็ยังคงกินสาหร่ายตัวนี้อยู่ปลาช่อนเป็นปลาล่าเหยื่อก็จะกินลูกปลาหรือปลาชนิดนั้นๆกินเข้าไปฉะนั้นธาตุอาหารของ ตัวปลาสายพันธุ์อื่นที่เป็นอาหารของปลาช่อนเนี่ยก็จะสะสมธาตุอาหารเข้าไปในตัวปลาด้วยลักษณะแบบนี้มีการวิจัยศึกษาแล้วว่าเป็นโอเมก้า 3 ซึ่งถือว่าเป็นปลาช่อนที่มีไขมันโอเมก้า 3 มากที่สุดเมื่อเทียบกับปลาในกลุ่มน้ำหนักเท่าๆกันนะครับ
การแปรรูปปลาช่อนแม่ลา กลุ่มผู้ประกอบการการแปรรูปปลาช่อน ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาช่อนแม่ลาออกเป็นหลายๆผลิตภัณฑ์ เช่น ทอดมันปลาช่อนแม่ลา ข้าวเกรียบปลาช่อนแม่ลา แต่รูปแบบปลาช่อนแม่ลาที่ถูกนำไปแปรรูปมากที่สุดคือ ปลาช่อนแม่ลาแดดเดียว วิธีการทำปลาช่อนแม่ลาแดดเดียว ขั้นตอนแรก เริ่มจากการแร่เนื้อปลาออก จากนั้นนำเนื้อปลาช่อนที่แร่เสร็จไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้ว จึงนำปลาช่อนไปหมักในน้ำเกลือผสมน้ำตาลทรายแดง ซึ่งปลาช่อนแม่ลาขนาดครึ่งกิโลกรัม เมื่อหมักแล้วจะเหลือน้ำหนักประมาณ 3 ขีด ถึง 4 ขีด หลังจากหมักครบ 30 นาที ให้เทน้ำหมักออก นำไปใส่ถุง แช่เย็นทิ้งไว้ในถังน้ำแข็ง 1 คืน หลังจากที่แช่ทิ้งไว้ครบ1คืน จึงนำปลาช่อนแม่ลาไปตากแดดทิ้งไว้อีก1วัน ปลาช่อนที่ถูกตากแดด น้ำหนักจะลดเหลือเพียง2ขีดเท่านั้น เมื่อนำปลาช่อนออกไปตากแดดเสร็จแล้ว จึงนำปลาช่อนที่ได้มาตัดแต่งแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์แล้วนำไปจัดจำหน่ายผ่านช่องทางต่างๆ
สำหรับปัญหาปลาช่อน ที่เราพบอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีหนึ่ง ผู้ประกอบการนำปลาช่อนสายพันธุ์อื่นนะครับ เอามาแปรรูปขายให้กับประชาชนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยว ปัญหาที่2นักท่องเที่ยวไม่ทราบว่าปลาช่อนแม่ลาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีคุณลักษณะพิเศษยังไงหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ประเด็นที่3ปลาช่อนแม่ลาเองเนี่ย ถูกเลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ มีแต่วันที่จะลดน้อยลง เนื่องจากว่า เป็นลำน้ำที่เกษตรกร ปล่อยน้ำทิ้งจากที่นาตัวเอง ซึ่งปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญไม่ใช่เฉพาะปลาช่อนด้วย ยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆ ก็จะไหลลงสู่ลำน้ำซึ่งตรงนี้มันไม่มีนโยบายชัดเจนว่าห้าม ปล่อยน้ำลงแหล่งน้ำนะครับ อันนี้ก็ทำให้ ปลาช่อนแม่ลาที่มีการปล่อยทุกปี รวมถึงลูกปลาเล็กๆที่จะเป็นอาหารเป็นเหยื่อของลูกปลาช่อนที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ย ไม่ได้กินก็คือมันไม่มีฉะนั้นโอกาสที่มันจะเจริญเติบโตและรอดเนี่ยมันก็หาได้ยากมากในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมีการ เลี้ยงปลาช่อนขึ้นมา แต่ก็ยังขาดการสนับสนุนจากผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร แล้วก็ผู้ประกอบการที่แปรรูปปลาช่อน ก็ทำให้ราคาสำหรับผู้บริโภคที่จะมาซื้อเนี่ยราคาสูง แต่ถ้า ผู้ประกอบการทั้งร้านอาหารและก็แปรรูป หันกลับมาสนใจซื้อจากสายพันธุ์แท้ที่มีกลุ่มเกษตรกรเพาะพันธุ์อยู่เนี่ย นำกลับไปในปริมาณ ต่อเนื่อง เนื่องจากว่าปลาช่อนเนี่ยมีคนกินตลอดเวลา ปริมาณการผลิตก็จะสูงขึ้น กลุ่มคนผลิตก็จะสูงขึ้น ก็จะทำให้ราคาปลาช่อนเนี่ยต่ำแล้วก็ถูกลง สามารถแข่งขันกับปลาช่อนทั่วไปได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เห็นความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ตำนานประวัติศาสตร์ของปลาช่อนแม่ลา ฉะนั้นการได้ชมครั้งนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ผู้บริโภคสามารถเห็นปลาช่อนแม่ลาและสามารถแยกจำแนกออกจำแนกลักษณะตัวตนของมันได้แล้วก็สามารถที่จะเดินทางติดต่อเข้าซื้อปลาช่อนสายพันธุ์แท้เข้าไปกินได้เนื่องจากว่าใน1ปีหรือ1ฤดูกาล8เดือนนี้จะมีประชาชนที่มีโอกาสได้กินจริงๆเนี่ยประมาณ 3-4 พันคนเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยนะครับฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ ประชาชนทั่วไปที่สนใจจะบริโภคปลาช่อนสามารถจะรับประทานปลาช่อนแม่ลาสายพันธุ์แท้ๆได้นะครับ